เข้าสู่ประเด็นกันเลยวันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องของ AI ไหนๆมันมีกระแสขนาดนี้แล้วขอสักหน่อย AI ที่เป็นที่สนใจ จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราพูดถึงในแง่ของการเอา feedback ของผู้ใช้หรือว่าการ discuss กันที่อยู่ในออนไลน์เนี่ยไปศึกษาเพื่อพัฒนา Product เนี่ย ไอ้นี่ถือว่าดีมากๆคือสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่ตอนนี้ในการวิจารณ์หรือว่าพูดคุยกันเนี่ย มันจะมีทั้งข้อมูลจากฝั่งคนที่ใช้คนที่ไม่ใช้ฝั่งคนที่เคยมีประสบการณ์จากฝั่งคนที่ โดน เอางานมาใช้จากฝั่งคนที่ ต้องมา เรียกว่าเหมือนเอามา fight กลับว่าเฮ้ยมันไม่ใช่นะอย่างนี้อย่างนี้ ผมว่าเนี่ยคือดีครับมันคือการที่ได้ discuss อะ ในสถานการณ์แบบนี้ เราน่าจะต้องเปิดรับเรียนรู้ แล้วก็ศึกษาเองด้วยแล้วผมว่ามันเป็นเรื่องดี ก่อนหน้านี้เนี่ยในช่วงปี สัก2ปีที่แล้วนะช่วงโควิดเนี่ยนะจะมีหนังสืออยู่เล่มหนึ่งที่ดังขึ้นมาเลยก็คือหนังสือชื่อเซเปียนนะผู้เขียนหนังสือเซเปียนเนี่ย ก็เลยโด่งดังขึ้นมาแล้วก็ เขาจะไปพูดตามงานต่างๆมากมายคนมักจะถามเกี่ยวกับ การพัฒนาการความต้องการ หรือว่าอนาคตของอารยธรรมของมนุษย์ humanity นะ ผมก็ได้เข้าไปฟังคลิปมาแล้วผมก็เจออยู่3คำที่ผมรู้สึกว่า เฮ้ย3คำนี้ เป็นแกนยึดให้ผมได้ดีมาก ข้อ1คือ keep learning นะ ดังนั้นไม่ว่าอะไรจะมาอะไรจะมาอะไรจะไม่มา ง่ายๆ keep learning คุณต้องเรียนทั้งหมด ก็เหมือนคลิปที่ผมทำอะ ในช่วงแรกๆเนี่ยคนจะ compare ใช่ไหมฮะ โปรแกรมอะไรดีที่สุด พอเราเริ่มใช้ไปสักพักหนึ่ง เฮ้ย สมัยตอนเราเรียนปีหนึ่งอะผมเรียนที่มหาลัยศิลปากรอะ รู้ไหมครับปีแรกอะผมเรียนกี่โปรแกรม ผมเรียน Rhinoceros FormZ SolidWorks AutoCAD มีอะไรอีกอะ SketchUp ไม่ได้เรียนโปรแกรมเดียว 3D Max ถามว่าผมเรียน Animation ผมเรียน5โปรแกรมเนี้ยผมได้ทำ Animation ไหม นะฮะดังนั้นผมไม่ได้ทำเลยฮะแล้ว ในตอนนั้นเนี่ยทำไมผมจึงต้องเรียนโปรแกรมเหล่านั้นก็เพราะว่ามหาลัยเขาพยายามจะ ใช้ เขาพยายามจะทำให้ดีที่สุดอะมันแต่ว่ามันเป็นอย่างนั้นอะมันด้วยบรรยากาศด้วยบริบทในตอนนั้นด้วยความพร้อมด้วยอะไรอย่างเงี้ย โลกอะคือปัจจัยที่ควบคุมได้และควบคุมไม่ได้อะมันเกิดขึ้นเป็นดังนั้น ดังนั้น ผมเนี่ยจึง ได้มาใช้โปรแกรมที่ผมใช้อยู่ทุกวันนี้ ตอนปี 4 แล้วด้วยการขนขวายไปหาเองแล้วก็รอมหาลัยไม่ไหวมหาลัยเองก็มีสอนแต่ผมรอไม่ไหวผมรู้สึกว่า ถ้าผมมีความรู้เท่านี้กับระดับสติปัญญาของผม ที่เป็นเด็กหลังห้องเนี่ยผมไม่รอดแน่นะ นั่นคือการตัดสินใจที่ถูก โคตรๆเพราะว่ามันทำให้ผมรอดมาถึงทุกวันนี้นะครับ เทียบเคียง กลับมาในปัจจุบันนะครับเรากำลังพูดถึงเรื่องของการ keep learning นอกจากการ keep learning ที่เราจะต้องเรียนรู้สิ่งใหม่ คุณไม่ต้องตั้งคำถามแล้วว่า เฮ้ย Unreal กับ Unity อะไรเจ๋งกว่ากัน คุณเรียนมาทั้งหมดครับ แล้วคุณชนะแน่นอน คุณรู้ทั้งหมดเนี่ย คุณได้เปรียบแน่นอน เพราะคุณรู้หมดแล้วอะนะฮะ อันนี้สามารถที่จะแย้งผมได้นะ นะฮะ ท่านคอมเมนต์ไว้ได้ เรา discuss กันนะเรา discuss กันเพื่อที่ ถึงแม้ว่ามันอาจจะมีการชอบไม่ชอบการพูดคุย แต่ว่า ผมเข้าไปดูมาแล้วอ่ะในการ discuss เรื่อง AI อ่ะสุดท้ายมันก็คือมันก็ได้แก่นสารมากอ่ะ แล้วก็หลายคนที่เขาคอมเมนต์ก็คือ เฮ้ยเขาพยายามจะคอมเมนต์เพื่อช่วยที่จะหา direction สุดยอด ผมว่า คนที่พัฒนานี่คือยิ้มหวานเลย เพราะว่าได้เห็นคอมเมนต์ไง ได้รู้ว่า อ๋อ งั้นฉันต้องพัฒนาแบบนี้ งั้นฉันเอาไปใส่ไว้ตรงไหน ฉันจะได้เงินมากที่สุด อันเนี้ย เป็นเรื่องอีกเรื่องหนึ่งที่เราจะต้องตระหนัก เราอยู่ในฐานะ user นะครับ เราอยู่ในฐานะ user user discuss บริษัทได้ประโยชน์ครับ เพราะว่าบริษัทเอาคอมเมนต์เอา feedback ของท่านไปพัฒนาปรับปรุง พัฒนาโปรแกรมให้ดีขึ้น เก็บค่า subscription ให้เป๊ะขึ้น ได้รู้ว่า value ที่แท้จริงของสิ่งนี้คนให้ค่ากี่บาท คนเอาสิ่งนี้ไปใช้ทำอะไร บริษัทได้เต็มเต็ม บอกเลยเต็มเต็มนะการ discuss นี่คือจริง ๆ แล้วบริษัทที่ทำ AI ต้องเสียเงินในการไปทำ market research แต่อันนี้ไม่ต้อง ปล่อยให้ทุกอย่างเกิดขึ้นแบบออร์แกนิก มีทั้งเรื่องดีและไม่ดี แต่ทั้งหมดก็คือการ changing ก็คือการ develop นั่นเอง มันมีหลายครั้งครับที่เกิดเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้มา ในอดีตที่งานมือถูกเปลี่ยนไปเป็นงานที่ใช้คอม สุดท้ายแล้วอาจจะมีบางอย่างที่ มันผิดจริง ๆ แต่ โลกที่เราจะเห็นที่มันจะเกิดขึ้นใหม่ในวันพรุ่งนี้ มันก็จะ develop ไปของมัน โลกมันหมุนนะมันไม่มีอะไรหยุดได้ มันไม่มีอะไรหยุดได้ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอะไรจะหยุด นะ ถ้าจะเทียบเหมือนกับ ความเจริญเหรอ ไม่มีอะไรหยุดความเจริญได้ ก็ไม่แน่นะ <laughs> ก็อาจจะมีนะ ถ้าเกิดคุณมี <laughs> ถ้าคุณ powerful คุณอาจจะหยุดบางอย่างได้เหมือนกันนะ แต่ลึกๆแล้วในความเชื่อของเราเราคิดว่ามันน่าจะเปลี่ยนไป มันน่าจะหยุดไม่ได้ ทีนี้เรารู้จักไปแล้วก็หนึ่งคำครับ keep learning ผมอยากให้ท่านที่ฟังนะ โดยเฉพาะนักเรียนนักศึกษาคนทำงานใหม่ๆ ถ้าคุณอายุยังไม่ถึง 40 นะ คุณต้อง keep learning ครับ คุณเกาะคำนี้ไว้เลย keep learning นะครับ เพราะว่าถ้าคุณ keep learning เนี่ย เดี๋ยวมันจะ keep changing ง่าย keep changing คือคุณเปลี่ยน เปลี่ยนแล้วฝืดไหม ฝืดครับ คือ ผมนั่งทำคอร์ส Blender ให้กับนักเรียนที่เข้ามา custom course อยู่ ถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยกว่ามายาไหมเหนื่อยแน่นอนครับ เพราะว่าผมไม่ได้ใช้มันนานเท่ามายา ถ้ามายาผมแทบไม่ ผมไม่เหนื่อยเลยอะผม comfort มากเลย ผมใช้ผมทำงานได้ทันที งานเร่งมาเลยมาเลย ผมเอามายาผมใช้มายา เวลาผมต้องเรียนโปรแกรมใหม่อ่ะไม่ว่าอะไร CapCut ผมใช้ CapCut แทน Premiere Pro ถามว่าฝืดไหมฝืดครับ ผมปวดแขนไปเลยข้างหนึ่งตรงเนี้ย บางทีนั่งทำงานเนี่ยเกร็งเลย ฝืดครับ แต่ทำไมต้องยอม เพราะว่าสุดท้ายผมอยากจะใช้เป็นทั้งหมด ผมอยากจะรู้ว่าอะไรดีอะไรไม่ดี อะไรคือจุดที่ดีของสิ่งนี้ สิ่งนี้ดีไซน์ UX ดีมาก ผมรัก UX ของมัน สิ่งนี้เอื้อให้เราทำงานบางอย่างได้เร็วขึ้น และเราปิดงานเราได้เงินเท่าเดิม เร็วขึ้นได้เงินเท่าเดิม ได้เวลามากขึ้น เลือกนะ คือผมเชื่อว่าแต่ละคนในแต่ละวัย ในแต่ละ status เนี่ยก็จะมี goal ที่ไม่เหมือนกัน goal ของผมเองในวันนี้ก็คือผมเรียนรู้ทุกอย่าง ผมโอเคที่ผมจะ changing ถ้าเกิดว่ามันตอบโจทย์ในการหาเงินของผม ผม changing ได้นะแต่ว่าในขณะเดียวกันถ้าเกิดเรารู้สึกว่าเราเป็นคนที่เรา changing ยากมาก เราค่อนข้างฝืดอะหัวเรามันไม่ไปอะเฮ้ยเราเรียนอันนี้ไปหัวเรามันไม่ไปเลยจะทำยังไงดี ก็มีคนมาปรึกษา ผมก็คิดว่าเออถ้าผมตอบในมุมของทำงานของคนทำงานนะ ผมคงไม่ได้ตอบอะไรมากอะก็คือพี่ก็ต้อง change อะมันคุณก็ต้อง change นะครับ คุณไม่มีทางอื่นครับ ถ้าคุณไม่ change คุณก็ไปต่อไม่ได้แค่นั้นเองนะฮะแต่ว่าถ้าผมตอบในฐานะอาจารย์ที่รักทุกคนน่ะผมก็จะบอกว่า ผมก็เหนื่อยเหมือนกันที่ผมต้อง changing แต่ว่าวันนี้ผมเหนื่อย วันหน้าผมอาจจะมีหลาย ๆ จุดที่ผมสบายขึ้น และผมเชื่อแบบนั้นเพราะผมผ่านเหตุการณ์แบบนี้มาแล้วหลายครั้ง เมื่อเรา unlock ตัวเอง เราเปิดใจเราทำไปเลย ผมก็จึงได้ข้อสรุปมาว่าวันนี้คุณต้องเรียนรู้ครับ และคุณต้องเตรียมพร้อมสำหรับการเปลี่ยนแปลง ถ้าเกิดคุณมองว่ามันเป็นสิ่งที่คุณอยากทำมันก็จะทำไม่ยาก แต่ถ้าเรามองอะไรก็ตามเป็นลักษณะ against แบบฉันไม่ต้องการฉันอคติฉันปฏิเสธมันฉันไม่เอา วันหนึ่งที่คุณจำเป็นจะต้องเปลี่ยนเพื่อให้ตามโลกที่มันหมุนไปเนี่ย ผมบอกเลยครับว่าคุณจะเหนื่อยมากในวันนั้น ค่อยๆทำทีละน้อย ค่อยๆ change ทีละน้อย ผมว่าน่าจะเป็นทางสายกลางที่ปลอดภัย แล้วก็ นอกจาก keep learning keep changing มันจะมีอีกอันหนึ่งที่ ผมว่าเป็นคำที่ดีเหมือนกันนะ คือ flexible mentality ไม่ได้ยึดมากแบบ ฉันพร้อมที่จะลองนะ ถ้ามีอะไรที่ มีความน่าสนใจและช่วยฉันได้ฉันพร้อมที่จะลองนะแต่ไม่ได้แปลว่า เราจะต้องลอง แล้วเราคาดหวังความสำเร็จในเร็ววันเหมือนกับคนนู้นคนนี้ที่บอก อย่างเช่นเรื่องอะไรดี คลิป TikTok เนี่ยผมก็เคยทำนะ อาจจะไม่ได้ถึงกับเต้น แต่ว่าก็ทำขายของอ่ะ อาจจะมีคนเคยเห็น ผมก็ค้นพบแล้วว่าผมไม่ชอบ ไม่ชอบ เรารู้แล้วแหละ มันเข้าถึงดี ทำลงไปปุ๊บ1,000 วิว <laughs> แป๊บเดียวเองนะ แต่เราไม่ชอบ เรารู้สึกว่าเรา ไม่เป็นตัวเอง เราก็สามารถจะทดสอบกับมันได้ 2-3 ครั้ง เฮ้ย ไม่ใช่ว่ะ เฮ้ย อันนี้ไม่เอา แต่ลองแล้วนะ แต่ฉันลองแล้ว อันนี้คือ เรื่องสำคัญที่ผมอยากจะฝากไว้คือเปิดใจก่อนครับ ลองไปเลยนะ ไหนดูซิ ไอ้โปรแกรมที่บอกว่ามันยากนักหนา ไหนดูซิ ยากจริงไหมนะครับ อันนี้คือจะเป็น ผมว่าจะเป็นหลักที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถจะเดินไปข้างหน้าได้แบบโฟกัส เพราะเราไม่รู้หรอกว่า ปัจจัยภายนอกเนี่ย เราควบคุมไม่ได้ แต่ตัวเราเนี่ยเราควบคุมได้ keep changing เอา keep learning ก่อน keep learning keep changing ไปกับ flexible mentality นะครับ แล้วเราจะสามารถ เรียกว่ายังไง อยู่กับโลกของเทคโนโลยีได้โดยที่เรายังมีแกน AI เนี่ย สิ่งที่เราต้องสนใจนะ คือ เอาไปหาเงินยังไง สั้นๆเลย ไอ้นี่คือคำถามที่ ควรจะตอบมากที่สุดเลย AI เอาไปหาเงินยังไง AI เอาไปหาเงินยังไง มันจะบีดอะไร มันจะอะไรนั้นไม่รู้แหละ มันบีดอยู่แหละ มันบีดกันอยู่ ไม่รู้หรอกว่ามันจะเป็นยังไง แต่ถ้าใครเจอก่อนว่า AI เอาไปหาเงินยังไง ผมว่าไอ้นี่ต่างหากที่เป็นคำถามที่ถูกต้อง AI ไม่ละเมิดลิขสิทธิ์ผู้อื่นและเอาไปหาเงินได้ดีทำยังไง นี่ต่างหาก นี่คือคีย์ ในมุมมองส่วนตัวนะ ฮะ อะไรนะ โอเค โอเค อะไรนะ ไปซักผ้าเหรอ ได้ ได้ ได้